เลิกกันจริง อชิ – มิย่าเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ลบรูปคู่กันออกแล้ว เรียกว่ามาเร็วเคลมเร็วไปเร็วจริงๆสำหรับคู่ของอชิ อชิรวัตติ์กับมิย่าทองเจือ หลังถูกโยงเป็นคู่รักวัยทีนเลิกกัน ขณะผู้เป็นแม่โบชญาดา แม่ของฝ่ายชาย ออกมาซัพพอร์ตลูกชายรัวๆ พร้อมฟาดผู้ใหญ่ปล่อยข่าวทำร้ายลูก ยืนยันลูกชายไม่ได้เป็นฝ่ายนอกใจ และต่อมายังได้ลงภาพคล้ายอชิร้องไห้ท่ามกลางแฟนๆที่สงสัยว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันแล้วจริงหรือเปล่า ล่าสุดเมื่อได้เข้าไปส่องอินสตาแกรมของอชิปรากฏว่าเจ้าตัวได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นภาพเดี่ยวเรียบร้อยแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้เป็นภาพคู่กับมิย่า เช่นเดียวกับอินสตาแกรมของมิย่า เจ้าตัวก็ได้ลบภาพคู่อินสตาแกรมด้วยเช่นกัน แต่ทั้งคู่ยังคงฟอลโล่กันเหมือนเดิม